อ๋อใช่สิใช่สิเร็วเข้ารีบไปเกิดใหม่ได้แล้วเจ้านะควรต้องรีบไปเกิดใหม่นะ ตอนนี้นะมันไม่มีเวลาที่จะเสียแล้วนะ โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็เอาไว้เจอกันนะจำเอาไว้ด้วยเหรอว่าถ้าเจ้าลืมอะไรหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วเราก็โปรดบอกพวกเรา เออ ข้า ฮึฮึคือคือคือว่ามีบางอย่างที่ข้านะต้องการที่จะพูดมันออกมานานแล้วเพราะงั้นข้าสามารถที่จะพูดมันออกมาได้ไหม เอาสิเจ้าต้องการอะไรแล้วเราก็บอกข้าได้เลย พี่สาวท่านน่ะจะกลายเป็นสาวแก่แน่ถ้าท่านไม่รีบหาสามีให้ได้โดยเร็วแล้วเราก็ ฮะ โหฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าข้าน่ะจะได้ยินเรื่องน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ เอ๊ะใครกันที่เจ้าเรียกว่าสาวแก่นะปีนี้อะนะข้าอายุเพียงแค่หนึ่งพันกับอีกสองร้อยปีเท่านั้นเองเพราะงั้นข้าน่ะยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเข้าใจไหม และอีกอย่างนะการแต่งงานน่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตา พี่สาวท่านน่ะไม่ได้ดูเด็กอีกต่อไปแล้วนะดูอย่างเยปีศาจจิ้งจอกนั่นสิตอนนี้น่ะนางมีลูกที่สามารถที่จะเดินไปซื้อของในร้านค้าได้เองแล้วนะเพราะงั้นท่านน่ะควรที่จะรีบหาสามีและรีบหารถและรีบหาบ้านและหาเงินได้แล้ว ดูสิดูอย่างตัวอย่างพี่สู้นั่นสิเขาน่ะดีพร้อมไปซะทุกอย่างเลย เอ๊ะฉฉัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฝันไปเถอะชื่อหัวของพวกเราไม่มีทางที่จะแต่งงานกับผู้หญิงใจง่ายอย่างเธอหรอกนะ เชี่ยนางนี่เจ้ากล้าดียังไงมาเรียกข้าว่าผู้หญิงใจง่ายเนาะ เฉียวหลานเร็วเข้ารีบไปเกิดใหม่ซะแล้วบางทีแล้วถ้าพวกเรามีชะตาร่วมกันแล้วเราก็บางทีพวกเราอาจจะได้พบกันก็ได้แต่ถ้าถึงตอนนั้นแล้วเราก็บางทีแล้วข้าเองก็คงกลายเป็นปีศาจต้นไม้ที่มีอายุหลายปีแล้วล่ะ โชคดีนะพี่สาวเฉียวหลาน หืม ไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าสัญญาเลยว่าข้าน่ะจะไปหาเจ้าแน่วันหนึ่งอะนะ ถึงแม้ว่าบางทีแล้วพอถึงตอนนั้นเจ้าน่ะจะไม่สามารถที่จะจำข้าได้แล้วก็ตาม เอ๊ะ นี่นะมันจะเกิดขึ้นจริงๆนั่นหรอนี่ข้าจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้งั้นหรอ ข้านะ บางทีแล้วข้ารู้สึกได้ว่าข้านะจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในที่นี่ ลืมว่าที่นี่เคยเป็นแบบไหนลืมทุกๆอย่างลืมความสุขที่ข้าเคยมี แต่ว่าข้านะยังคงมีความทรงจำเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับพี่สาวของข้า เอ๊ะ เจ้านะคือวิญญาณที่เพิ่งตายไปงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ทำไมผู้คุมวิญญาณถึงไม่พาเจ้าไปยังโลกใต้พิภพล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ทำไมเจ้าไม่มากับข้าล่ะ ที่ที่ข้าอยู่นะมีวิญญาณที่คล้ายกับเจ้าเยอะเลยล่ะ บางทีเราพวกเราอาจจะเข้ากันได้ก็ได้นะ เอาหน่าเอาหน่าไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่ข้าสามารถเก็บรวบรวมหินเวทมนต์ได้ครบแล้วเราก็ข้าจะช่วยให้เจ้าได้ไปเกิดใหม่เอง ข้า ข้า ข้านะเป็นหนึ่งปีศาจที่มีระดับการฝึกฝนมามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี ทำไมข้าจะต้องร้องไห้ให้กับเรื่องแบบนี้ด้วย ถึง ถึงแม้ว่าถ้าเฉียวหลานออกมาจากประตูนี่ตอนนี้แล้วเราก็ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่สาวไม่นะข้าทำไม่ได้ข้าไม่สามารถที่จะทิ้งพี่สาวเอาไว้ที่นี่ได้ ยายโง่เอ้ยนี่รู้ไหมว่าข้าต้องเสียหินเวทมนต์ไปมากขนาดไหนกันเพื่อที่จะส่งเจ้าให้ไปเกิดใหม่แล้วถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่นานกว่านี้อีกแล้วเราก็พลังหินของเจ้ามันก็จะค่อยๆหายไป เฮ้ ไม่นะพี่สาวข้าไม่สามารถที่จะไปเกิดใหม่และลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับท่านได้ ข้าข้า ข้านะข้าต้องการที่จะอยู่ที่นี่กับท่านตลอดไปเลยล่ะถึงแม้ว่าสิ่งนี้นะมันจะต้องกลายเป็นว่าข้าจะต้องกลายเป็นผีก็ตาม เออ นี่ไม่ใช่ว่าเจ้านะเป็นผีอยู่แล้วงั้นเหรอ หุบปากไปซะ พี่สาวได้โปรดให้เชี่ยวหลานได้อยู่ที่นี่ต่อไปเถอะเพราะยังไงซะในอนาคตพวกเราเองก็คงจะสามารถสร้างประตูที่สามารถเชื่อมไปยังโลกใต้พิภพได้ในอนาคตแน่นอน และถ้าพวกเราสามารถที่จะสกัดพลังงานชีจากโลกใต้พิภพได้ทุกๆเดือนแล้วเราก็ทั้งเสี่ยวหลานและคนอื่นๆพวกเราก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างสูญเปล่าแล้ว ฮะ พวกเจ้าน่ะพูดเหมือนมันง่ายเลยเจ้ารู้ไหมว่ามันจะต้องสูญเสียเงินไปมากขนาดไหนกัน ส่งมาสิ หืม ส่งอะไร ก็แน่นอนสิว่ามันต้องเป็นสัญญาไงล่ะ เพราะว่าข้าจะให้พวกเจ้ายืมความคิดของชี่หัวไป ตราบใดที่ชี่หัวคือผู้นำของหุบเขาตงหมิงของพวกเราเพราะงั้นพวกเจ้าวัดหลานลั่วจะสามารถใช้ความสามารถต่างๆของชี่หัวได้เพื่อที่จะทำให้วัดหลานลั่วแห่งนี้ขยายอาณาเขตขึ้นมาได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ นี่เลดดี้ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้นี้เธอพูดว่า ฮึ ช่างมันเถอะนะยังไงซะพวกเราเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะเพราะงั้นสิ่งนี้นะคือสิ่งที่พวกเราควรทำ นี่เจ้าต้องการที่จะร่วมมือกับพวกเราไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็ข้าจะให้เวลาเจ้าตัดสินใจ สาม สอง หนึ่ง แน่แน่นอนสิ แน่นอน ข้าเอาด้วย เอ๊ะ นี่ สู้ อย่าบอกนะว่า นี่มันก็หมายความว่า พวกเราจะต้องอยู่ที่นี่นานขึ้นอีกงั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรนะ สามสิบเจ็ดสิบ นี่พวกเจ้าตั้งใจที่จะปล้นพวกข้าหรือยังไงกัน ยังไงซะ พวกข้าก็อยู่ที่นี่เยอะ เพราะงั้นพวกข้ายังมีคนช่วยหนุนอยู่ แต่ถ้าพวกเจ้าต้องการที่จะไปจากที่นี่แล้วเราก็สามารถไปได้เลย เพราะสิ่งที่ข้าต้องการตอนนี้นะมีแค่ชี่หัวเท่านั้น ไม่มีทางหรอกนะชี่หัวของพวกเราฉลาดขนาดนี้ เพราะงั้นสามสิบเจ็ดสิบไม่มีทางที่พวกเราจะยอมรับข้อเสนอมันได้หรอก อย่างน้อยก็ต้องห้าสิบห้าสิบ สี่สิบหกสิบ และข้าก็จะเพิ่มผีสาวที่น่ารักให้กับพวกเจ้าอีกด้วย นี่เจ้าคิดว่าที่หุบเขาตรงหมิงของพวกเราขาดหญิงสาวที่น่ารักงั้นเหรอ?